ท่ามกลางสมรภูมิแห่งความตาย อุบัติร้ายผีห่าทำให้ทุกชีวิตกลายเป็นเหยื่อที่ไร้ทางรอด หากแต่ยังมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ผู้ล่วงรู้เหตุการณ์ก่อนใคร ต้องลุกขึ้นมาจับดาบกำขวาน ถือเคียวเพื่อดิ้นรน ให้มีชีวิตรอดจากอุบัติผีห่าในครั้งนี้ ไอ้คง เต้ยพงศกร เด็กวัดหนุ่มเลือดร้อน ใจกล้าไม่กลัวตายเพื่อคนรัก แม้ทัพผีห่าจะประจันหน้าก็ตามที อีเมียน แคทซอนยา คุณหนูนักรักผู้ภักดีต่อไอ้คง มิเคยยอมลงให้กับผีห่าตัวไหน ไอ้ขวัญ แต๊บธนพล เด็กวัดอารมณ์ดี เกลอสีขี้เมาของไอ้คง เพื่อสหายรักยอมสละได้แม้ชีวิต อีพลอย แม็กกี้อาภา คณิกาผู้อาภัพถึงวาจาใบแต่มิไร้ปัญญา ผู้พบเห็นอุบัติร้ายผีห่าก่อนใคร ไอ้เทพ คานธีวสุวิชกิจ อดีตหัวหมู่ทะลวงฟัน มือฉกาจของกองทัพอโยธยา ผู้นำความกล้ามาสู่ผู้รอดทุกคน อีบัว โซดา วีรี หญิงเหล็กช่างตีดาบ ผู้แกร่งเกินหญิง เชี่ยวชาญวิชาค้อนคู่พิฆาต
แล้วมีใครได้แจ้งให้ข้ารู้บ้างว่าผีห่าเหล่านี้มันลุกขึ้นมาได้อย่างไร
ข้ารู้เพียงเราต้องตัดหัวมันเสียให้ขาดเท่านั้น มันจึงจะหยุดโต้ตอบต่อกรได้
สมรภูมินรกที่ผีห่าร้ายจะกัดกินความเป็นคน ใครจะเป็นผู้มีลมหายใจสุดท้าย ติดตามได้ใน ผีห่าอโยธยา สิบสี่ พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์